สวัสดีครับ อยู่กับผมโตนะครับผม ผมมาเลื่อนหาในนี่เขาเรียกว่า itch.io นะฮะ เป็นเกมเป็นเว็บที่เอาไว้หาเกมอินดี้เล่น ซึ่งผมก็มาเจอเกมหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าเกม Escape PS1 Hagrid นั่นเองนะครับผม เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยคืนนึงเนี่ยแฮร์รี่เนี่ยพยายามที่จะหลบหนีออกมาจากหอพักนะฮะกับด็อบบี้ แต่ว่าโชคไม่ดีเลยนะที่แฮกริด PS1 เนี่ยฮะเขาเรียกว่าตรวจทางเดินอยู่ตอนกลางคืนนะ <laughs> เป็นเกมเกี่ยวกับ Survival Horror นั่นเองนะครับผม ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปกดเลย เฮ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย Escape PS1 Hagrid เฮ้ยทำดีนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวิโอ้โหอุ้ยนั่นดับเบิลดอเปล่า เฮ้ย ทุกคนแม่งน่ากลัวว่ะ โอเค โอเค start easy perfect chosen one hard the difficult that must not be named อุ้ย อันนี้คือความยากแบบไม่มีชื่อบอกเหรอ เอา medium นะ กลางๆกลางๆกลางๆไม่ต้องยากมาก เฮ้ย อย่างมืดครับทุกคน โอ้โห อุ้ยอุ้ย สุภาพสตรีอ้วน ตกใจหมด อุ้ยอุ้ย ดับเบิลดอยืนเลยตรงนี้ โอ้ย ครับ สวัสดีครับเฮ้ย นี่มันโมเดลแบบในเพวันเลยนี่ว่า เขาบอกว่า F Lumos โอเค เปิดไฟได้นะ ไม่กลัว อันนี้ F4 Avada Kedavra yourself <laughs> เฮ้ย ผมไม่กลัวหรอก เฮ้ยทำไมลงไม่ได้อะกระโดดป่ะ ดับเบิลดอครับ ผมลงไม่ได้ครับ อาจารย์ครับ ผมลงไม่ได้ อ้าว ลงไม่ได้นั่นเองนะครับ ทำไมล่ะ ทุกคนครับ ตะกี้ <laughs> ผมเข้ามาแล้วก็รู้วิธีไปต่อแล้ว แต่ว่าผมลืมกดอัดนั่นเองนะครับผม โอ้โห ผมอุตส่าห์ผ่าน chapter แรกไปแล้วด้วยอ่ะ ผมต้องกลับมาอัดใหม่ ตายแล้ว คือผมต้องมากดตัว E มากดตัว E ตรงนี้ได้นี่ แล้วดับเบิลดอก็จะบอกว่าหวัดดีแฮร์รี่เป็นไงบ้างนี่ดับเบิลดอถามอย่าง ใจเย็นนะครับผม นายกำลังจะออกไปเดินเล่นเหรอ แต่ฉัน จะบอกอะไรนายอย่างนะ จริง ๆ มันมีกฎอยู่ แต่เธอกับฉันไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะ แต่ก่อนที่เธอจะไปนะแต่ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอไปนะฉันอยากให้เธอช่วยอะไรอย่างหนึ่งฉันอยากให้เธอเอาขวดยาสีเขียว 15 ขวด ไปไว้ที่ที่นึงหน่อย อยากให้เอามาแบบอยากให้เราช่วยหน่อยนะ แบบว่าไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก <laughs> ไม่มีอะไรอันตรายหรอก แต่ระวังแฮกริดอะนะ แฮกริดกำลังเดินตรวจตาทางเดินอยู่ตอนกลางคืนน่ะอย่าให้เขาจับเธอได้ล่ะอ่ะทีนี้ก็ไปได้แล้วนี่เห็นไหมไปได้แล้ว ผมอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคอัดนะอันนี้อัดนะโอเค แล้วตะกี้ตอนอัดกล้องนี้รอบที่แล้วมันกล้องนี้ตัดด้วยครับทุกคนอยู่ๆกล้องมันตัดไปเฉยเลย โอเคครับ นี่ตรงนี้ขวดแรก โอเค แล้วแฮกริดจะเดินมา มันเสียงมันแบบโคตรน่ากลัวทุกคนเสียงแฮกริดอะ แฮกริดอย่านะอย่านะขอเก็บก่อน แฮกริด ผมจำได้อยู่ผมจำได้อยู่ไปทางไหนบ้างทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทำไมแฮกริดไม่มาวะเฮ้ยมาแล้วเสียงหายใจมาแล้ว เนี่ยมันต้องกด E เก็บทุกคนแล้วมันแบบเก็บยากอ่ะเฮ้ยผมกลัวชิบหายเลย ทุกคนไม่เจอแฮกริดเลยแต่ผมเจอไปหลายรอบอุ้ยนี่ไงโอ้โหตัวยังใหญ่ตัวยังใหญ่กูเบรกเลยหลบหลังเสาเลยแฮกริดมันจะจับเราก็ต่อเมื่อเราไปชนมันฉะนั้นเราจุกงอนงอนโอ้เสียงหายใจแฮกริดมันแบบกระหายมากกระหายที่จะจับเราสุดๆมีอีกไหมนี่โอเครอจุกเพราะเดี๋ยวแฮกริดจะต้องเดินมาแน่นอนฉันรอนะมาแล้วมาแล้วเสียงหายใจมันมาแล้วแฮกริดอยู่ซ้ายใช่ไหมแฮกริดผมไปขวานะแฮกริดว้าว เฮ้ยมีปะวะเฮ้ยชิบหายแล้วตัดเอ้ยตรงนี้มีอุ้ยอุ้ยชิบหายขวดมันลอยขวดมันอุ้ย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 ชิบหายเฮ้ยทำไมมี6ขวดเองอะรอบเนี้ย เฮ้ยผมว่าผมเก็บเฮ้ยลงไม่ได้อุ้ยมันติดมันลงได้ทุกคนแต่มันติดเมื่อกี้มันติดอุ้ยมันกระตุกด้วยมันกระตุกทำไมกระตุกทำไมกระตุกอย่ากระตุกได้ไหมอย่ากระตุกได้ไหมคอมกูแรงอยู่นะโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกบรรยากาศมัน น่าจะตอนกลางคืนน่ะเด็กๆคงนอนกันหมดแล้วเก็บเฮ้ยเก็บไม่ได้ครับเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ มันยังไงอะมันอุ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแฮกริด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 อย่าอย่าโอ้ยเฮียรอดเฉยเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเคค่อยๆลงค่อยๆลงไม่ต้องกระตกกระตาก ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายเคยพูดไม่ใช่เหรอแฮร์รี่7ขวดแล้วครับ7ขวดแล้วครับตรงนู้นตรงมุมนู้นมีคนหนึ่งหนึ่งสองฟุบอุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยมันเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอุ้ยมันหายใจแรงมาก มันหายใจแรงมากแฮกริดโอ้ยผมขนลุกว่ะขนลุกเพราะเสียงหายใจมาเดียวแหละ โอเค9ขวดใช่ไหม9ขวดโอเคผมมองไม่เห็นอันนี้คือทางไหนอันนี้คือมีขวดหนึ่งมีขวดหนึ่งผมลืมไปแล้ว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 เดี๋ยวค่อยวนกลับมาเก็บเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเก็บโอเคโอเค10ขวด10ขวดเฮ้ยคุกใต้ดินเนี่ยโอ้โหตันตันบอตันบอบอตันบอตันบอ บอตันบอตัน ตรงนี้มีใช่ใช่ มาแฮกริดมา แฮกริดแฮกริดแฮกริดโอ้โห หลบได้ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะไปฝึกเดินมาให้มันเร็วๆหน่อยนะแฮกริดนะแค่นี้ไม่ได้เด็กซ์บอกเลยไม่ได้เด็กซ์ คุกใต้ดินน่ากลัวเหมือนกันครับเนี่ยเหลืออีก4ขวดใช่ไหม โอเคเหลืออีก3ขวดอีก3ขวด10เอ้ยเก็บดิโอเค13ขวดแล้วครับ13ขวดแล้วตรงนี้ไปได้ป่าวะเฮ้ยตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปเลยอะ นี่มันคือทางอะไรอะโอเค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 14ขวดเฮ้ยตรงนี้ผมไม่ได้มาเลยทุกคน คือผมลงมาคุกใต้ดินแล้วผมเดินตรงอย่างเดียวเลยคือแบบเดินไปแล้วเจอขวดตรงไหนผมอุ้ยชิบหายแล้วโอ้อย่างมืดทุกคนมืดปะผมแม่งโคตรมืดอะแฮกริดจะลงมาเนี่ย โอเคมาแล้ว <laughs> <laughs> เดินเป็นเจ้าบ้านเลย โอเค ผมอ้อมเสานะ ผมอ้อมเสานะ ผมไปแล้วงอนงอนขาดอีกขวดเดียวครับขาดอีกขวดเดียว ผมวิ่งตรงไปนี่ไง วิ่งตรงไปแล้วก็ไปเก็บเฮ้ยเสียงเพลงเนี่ยเสียงเพลงใครก็ไม่รู้ใครเขาเปิดก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ยอุ้ยแฮกริดเดี๋ยวผมจะไปหาดัมเบิลดอร์แล้วแฮกริดอย่าอย่า มาแล้วดัมเบิลดอร์ เฮ้ยโอเค ดีดีเธอไปได้แล้วแฮร์รี่โอ้ย โอ้ยแล้วภาพมันจะ fade ลงนะฮะภาพมันจะ fade ลง <laughs> แล้วมันจะพาเราไปข้างนอกอะแต่ไม่ผมเนี่ยแล้วผมก็อยู่แค่ข้างนอก ผมอยู่ข้างนอกแล้วก็มาดูว่ากดอัดหรือยัง แล้วปรากฏว่าลืมกดอัดครับทุกคน ก็เลยมาเริ่มใหม่ ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะให้ทำอะไร มันบอกว่าไปได้แล้วแฮร์รี่ นายออกไปได้แล้ว ให้ผมออกไปไหนเนี่ย ฮะ อันนี้รูปปั้นหมูบินได้ อ๋อ ด็อบบี้ <laughs> ด็อบบี้ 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 has bought what Harry has asked him for อ๋อ ด็อบบี้ได้เอาของที่แฮร์รี่บอกมาแล้ว คืออะไรอ่ะ แต่ว่าด็อบบี้ เอ้า ด็อบบี้ฆ่ามัลฟอยเหรอ Really nasty business to feed his family เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ด็อบบี้ หน้าตามึงน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย คือตอนนี้ ด็อบบี้รู้ว่าด็อบบี้ทำให้แฮร์รี่ตกที่นั่งลำบาก ตอนนี้ฟังนะแฮร์รี่ แฮร์รี่ keep shut if you do me favor โอ้โห อ๋อ เก็บยาม7อันให้ด็อบบี้ ด็อบบี้ will give Harry Potter what he desire โอเค อุ้ย ยาไปนั่นน่ะเนาะ โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมแปลถูกปะวะ คือมัน อุ้ย เชี่ย โอ้โห มาแต่ไกล มาแต่ไกล แฮกิดมึงก็เดินไปตรวจในโรงเรียนสิว่ามึงจะมาตรวจนี่มันเก็บยากขึ้นนะเนี่ยทุกคน มันเก็บยากขึ้น มันเก็บยากขึ้น เออ แต่อยู่ข้างนอกไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เอ้ย เพื่อน เรา <laughs> ดูหน้ามันดิ ไปเก็บที่โล่งๆก่อนครับ โอ้ย ผมกลืนน้ำลายใหญ่เลย พูดเยอะแล้วน้ำลายออกเยอะ เก็บที่โล่งๆนะ แล้วก็ อุ้ยเหี้ยติดต้นไม้ ติดต้นไม้ ไอ้ป้าเอ้ย ติดแค่ใบๆแค่นี้เอง อุ้ย มันหายใจแรงมากอะ ผมโคตรกลัวเลยว่ะ ใจ อุ้ย ถ้าอยู่บนหญ้าวิ่งช้าด้วยว่ะ อยู่บนหญ้า แฮกิด แฮกิด อย่า โอเค โอเค เรา อุ้ย ดูดิ มันหายใจแรงมาก 6อัน เฮ้ย 5อัน เราจะล่อแฮกิดไปก่อน เราจะล่อแฮกิดไป เฮนาชิมิโลมิโนฮานาปุยนิโนมิโน เฮ้ย เราไปเก็บตรงนู้นได้ดิ ใช่ไหม ใช่ เฮ้ย ดอบบี้มันดูแบบโคตรหลอน <laughs> ดอบบี้ นายน่ากลัวมากนะ นายไปโดนตัวไหนมา เอ้ย เข้าไป เก็บ ออกมา ดอบบี้ ดอบบี้ สัญญาจะเป็นสัญญานะ ดอบบี้ เดี๋ยวเหลือตรงมุมนู้นอันเดียวใช่ไหม มุมนู้นอันเดียว ใช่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  โอเค เก็บมาครบแล้วไปหาด็อบบี้กัน ยาแฮกิตครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวยิงนะยิงนะเห็นไปเนี่ยเห็นมีไม้กายสิทธิ์นะมีไหมมีไหม easy easy อ่ะด็อบบี้ you too kind แฮร์รี่พอตเตอร์คุณแฮร์รี่คุณใจดีจังเลย นี่คือกุญแจของห้องนั่งเล่นสลิธีรินนะแฮร์รี่พอตเตอร์ที่คุณแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องการน่ะ อ๋อเราจะไปหามัลฟอยเหรอ ไปทำไม คือเผื่อคนไม่รู้นะครับ ห้องนั่งเล่นของสลิธีรินอยู่ที่คุกใต้ดินนะ งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะ คุกใต้ดินมันต้องอยู่นี่แน่ๆ นี่ไงเขียวฉาง หุย interact โอ้ เข้าไปแล้ว ให้เก็บอะไรวะ ทุกคนเราเดินช้าลงทุกคน เสียงเพลงมันตื่นเต้นด้วยทุกคน ไม้กายสิทธิ์หายครับทุกคน ยังไงต่อครับ โอเคไปทางนู้นเนาะ โอเค เพลงก็บิวซะ อุ้ย โอ้โห กระโดด อือหือแม่งลอย แม่งลอย มันกระโดดแบบมันลอย มันลอยทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้โห กูตกใจทางเดินมึงเนี่ยพี่บ้าเลยโอเค โอเค เฮ้ย นั่นคือทางที่เราต้องไปหรือเปล่าแบบขาวๆตรงนู้น ฮึบ โอ้โห เกือบ เกือบ เมื่อกี้เกือบมาก โอ้โห นี่ทางเข้ามึงต้องลำบากขนาดนี้เหรอ โอเค เฟดละ เฮ้ย ไม่ยาก ไม่ยาก อุ๊ย ชิบหายละ เฮ้ย นักเรียน นักเรียน เฮ้ย นี่มันโมเดลแบบ PS1 เลยครับทุกคนหุยอะไรอะคลิกซ้าย Q คลิกซ้ายเพื่อฆ่า อ๋อ คือที่ผมแปลผิดเมื่อกี้แสดงว่า เราต้องไป <laughs> ฆ่ามัลฟอยปะเฮ้ย หรือต้องไปฆ่า หรือฆ่าพวกนี้ได้ปะฆ่าได้ปะ เอาไปหุยเชี่ย <laughs> อุ้ย โอ้เราต้องฆ่าสลิธีรินทุกคน อุ้ย เหลือ9คน เอาว่ะ เอาว่ะ กูนี่คือแฮร์รี่จากจักรวาลอื่น <laughs> อย่ามานะเว้ย นี่ไง มาเด้ มาเด้ มาดิ กูคุมโรงเรียน กูคุมโรงเรียน ใครเดินกันเพ่นพ่านกลางคืนนะ ถอยไป ถอยไป ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เดินหนีไปไหนเดินเพ่นพ่านกลางคืน มันต้องโดน อวดาเคดับว่า เลือดกระฉูดเลย เอาสิวะ เอาสิวะ มีอีกไหม มาให้หมด มาให้หมด ดาน่ามาให้หมด แฮกิตก็ฉุดกูไม่อยู่แล้วตอนนี้ มาจิ้มเข้าให้ เอาวะดาเคดับละจิ้มเข้าให้ เรามาเพื่อน้องเลือด เรามาเพื่อน้องเลือดอีก2หน่อ อีก2หน่อ อีก2หน่อ หน่อสุดท้ายอยู่นู่นครับ ผมนึกว่าให้เรามาฆ่ามอฟเอ้ย อ้าว What finish your open อ้าว มอฟอย นายอะชอบบูลลี่เราอะฮะ คิดว่าพ่อรวยแล้วจะพูดอะไรก็ได้อะฮะ เอาวะดาเคโด อุ้ย <laughs> ตกใจเสียง ตกใจเสียง เฮ้ย แล้วไงอะจบ อะไรอะเราถูกพบว่าทำผิดนะครับผมแฮร์รี่ก็เลยถูกไล่ออกจากโรงเรียนฮอกวอตส์นะฮะ โอเคจบ <laughs> จบเฉย โอเคครับสำหรับเกม Escape PS1 Harry Potter ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเกมใหม่ๆ ก็เม้นไว้ข้างล่างได้นะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs>